บอกไปรับเอาเงินเดือน เงินเดือนหลายปานใด เงินเดือนหกร้อยว่าซั่น บาดนี้ไปเซ็นเอาเด้อมื้ออื่นว่าซั่นได้ไปไปเซ็นสิไปเซ็น เอาเงินเดือนคันบ่ให้เฮาเซ็นชื่อไปให้เฮาเขียนเลขสี่ใส่เทิงหน้าอันหกร้อยเทิงหน้าหกร้อย คือว่าเฮ็ดจังซั่น
อื
เป็นจั่งซั้นคือว่าจั่งซั้นบัดนี้
ม
อืม
สิบ่
อันว่ามาหกร้อยเห็นบ่อยู่กระดาษเห็นบ่มันเฮ็ดไว้เห็นบ่บาดเวลาอันบอกเฮาเซ็นชื่อบัดมาเซ็นอยู่เทิงหน้าเด้เขียนเลขเป็นเลขสี่ว่าซั่นเทิงเทิงหน้าเลขหกมัน
ข้างหน้าเลขสี่
อืมเลขสี่มันเขียนไว้เทิงหน้าเลขหก
สี่ หกหกสี่ศูนย์
หก หกศูนย์ศูนย์นั่นบ่มันเขียนไว้กระดาษนั่นบ่
หกศูนย์ศูนย์เอาเลขสี่ใส่ข้างหน้า
บาดนี้มันบอกว่าเซ็นชื่อเอา เอาเงินเดือน เงินเดือนหกร้อย ว่าเฮาสิไปเซ็นชื่อบัดบ่ให้เฮาเซ็นชื่อบัด ให้เขียนเลขสี่ไว้เทิงหน้าเลขหกนี่
สี่หกศูนย์บ่
จักเดียว
เดี๋ยวเอากระดาษมาเขียนมันกันเดี๋ยว
มันเป็นจังซั่นแหม
อืม
โอ้ไปเมื่อวานมามาแม่อยู่ที่หั่นมันเข้ามาบ่ได้
มื้อ จ้ะ
เมื่อวาน
โอ้
แม่
ย
โอ้มันเน้น
น้ำพ่อเฮาได้ เอฟ ซี
สามคืนแล้วเด้ เน้นสี่นี่
สามคืนเลยบ่พ่อเพิ่นมาเน้นให้
สี่ เน้นแต่สี่สามคืน
สามคืน
โอ
แล้ว
้
เออ
เพิ่นเพิ่นเขียนเป็นจังซี่บ่พอเขียนเป็นหกจังซี่บ่
เอา หกร้อย
หกร้อย
เออหกร้อย เออหกหกศูนย์อีกเออ
อืมหกศูนย์เออหกร้อยจังซี่บ่เออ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 
บาทนี้มันว่าว่าให้มาเซ็นซื้อเอาเงินหกร้อยนี่
ให้ เส้นซื้อ
บาทนี้มันมันว่าสิเซ็นซื้อ
ขีดเส้นซื้อ
มันว่าให้เขียนเลขสี่ใส่นี่ ข้างหน้านี่
อืม
อืม
เลขสี่ใส่นี่ข้างหน้านี่
เออข้างหน้านี่ใส่อันนี้
ที่แรกให้เขียนเขียนให้จังซี่ว่าแต่
ว่าสิเขียนซื้อ
เพิ่นว่าให้ไปรับเงินเดือน ให้ไป
อืม
ให้เซ็นซื้อแต่ว่าให้เขียน
ให้เขียนเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลข
เลขสี่
เขียนใส่บังนี่
เขียนเป็นเลขสี่ใส่ข้างหน้านี่
ใส่ข้างหน้านี่
เออ
จังเสีย
เออเออเออจังซี่เขียนเลขสี่ไว้จังซี่แต่แต่จุดนี่
อืม
จุดไว้ คือเป็นจังซั่น
อืม
หก
บาดนี้เลยมา เสี่ยงตัวนี้ล่ะ เขาบอกให้ไปเอานกอยู่เรื่องเงินโพ่งโพ่งโพ่งต้นไม้
อืม เสียงเลขตัวนี้ เสียงสี่หกเข้านี่แล้วว่าได้ไหม
อืมอืม
สี่หกกับหกศูนย์นี่แหละเนาะพ่อเนาะ
อ่า นี่ล่ะบาดนี้เขาบอกไปเอา ไอ้กระรอกอยู่โพ่งต้นไม้ว่าซั่น เอ้า กระรอกนี่หยังไปอยู่จังซั่นว่าซั่นอยู่จังซั่นล่ะบาดบาดมีมีมีกระจกดิมีกระจกอ้อม
อืมกระจกอ้อมกระลอกน่ะ
อ้อมกระรอกอะ เอาคือกระจกอยู่ซั่นกระรอกอยู่ในหั่น
อืม
ลูกมันสี่ตัว
อื
นี่มีสี่คือเก่าตัว
ม
รวมกับแม่มันเป็นหก บักกันนึงยางมาเฮ้ยมีตั้งแปดตัวว่าซั่นมันสิมาบังคิดว่า เลยไปเบิ่งเลขกันมันมี หกสี่กับหกแปด มีสองคู่เท่านั้น
อืมหกสี่กับหกแปด
อืมไปเบิ่งเลขไอ้ในใบอันนั้น
หกสี่
หกสี่กับหกแปดเท่านั้นก็มาเสียง ห่วยมันสิแม่นอีหลีบ่ว่าซั่นหกสี่กับหกแปดนี่ว่าซั่นคันมันแม่นนั่นให้ผู้ค้าได้เงินได้ค่ามือได้กินอีหยังเด้อว่าซั่นได้กินตับหวานเบิดคืนได้ก้อยกินตับหวานกินเบิดคืน
อืมห่วยคือฝันดีแท้
อ
แล้วก็กับอัน
ืม
เนื้อเนื้อสันนั่นบอกหมู่ก็เจ้ากินโอ้ยมันอิ่มบ่แห้งแล้วว่าซั่นเอาไว้หั่นละไว้แต่ย่างทีหลัง
อืม กินกินหลายแล้วว่าเดี๋ยวไป
เนื้อสันนั่นว่าซั่นกินแต่ก้อยตับนี่ก็อิ่มแล้วว่าซั่นเต็มอิ่มเลยว่าซั่นว่ามันสิเป็นตัวนี้บ่ซั่นน่ะ
นี่แล้วมันก็จะเป็น
นี่ล่ะมาว่ามาบนบนหลายมันปึกมันหนาที่คนว่าซั่น
ถ้าถ้าแม่น
อืม
มันก็เลยมาเนี่ยได้ตัวนี้ล่ะได้กินลาบก้อย
กินลาบก้อย
เออตัวสองคู่เนี่ยได้กินลาบก้อยบ่เคยกินลาบก้อยตับอิ่มปานนี้จักเที่ยใส่จนอิ่มกับหมู่เขาเจ้า
แต่ว่าแต่ว่าเงินเดือนหกร้อยเนาะเงินเดือนหกร้อย
อืม
หกศูนย์นำบ่พอ
หกศูนย์นำบอก
จักแล้ว
เอาหกศูนย์ใส่น้ำรถเพราะว่าเพราะว่า
หกศูนย์สวยคือกัน
ฮะ
พอเลขกลับไปหามากก็ได้หกศูนย์ถึง
แต่แต่ได้เงินไปเศร้าเด้
อืม
ได้เงินไปเศร้าเด้
นั่นแหละ
เอามาเบิ่งได้พอ
ได้อยู่หนทางดิ
อืมพอสิโศกได้นี่พอเฮาสิโศกใหญ่อีกแล้วนี่มึงได้
เบิ่งดูเลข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 ดูมันตัวใด
เอฟ ซี
อ๋อผู้ใส่แว่นตาไม่พิมพ์ใส่แว่นตาเบิ่งก่อนบ่เห็นดอกวันนี้ได้เห็นแล้วนี่เด้นี่นี่
เลขมันเลขตัวใด
หาซี
หาสี่จ้ะ
บ่แม่นนั่นเลขกันนี่อันนี้นะ
หาซีแม่พอนี่นี่นี่สองหาซี
เด้เด้โอ้
หกแปดสองหกสองห้าสี่
ได้อยู่หนทางนี่นี่
อื
อันนี้หกซี
ม สองห้าสี่สองห้าสี่แต่ว่าเทิงๆมันหกแปดเลขพ่อเฮาอยู่เด้อนี่นี่หกแปด <laughs> จ้า
เออ ฮะ อยู่หน้ามันบ่
อยู่ข้างบนนะ
ข้างบนนี่ข้างบนนี่เลขหก
เออ
หก
หก
หกสี่
หกแปดสองหกสองห้าสี่พ่อ
เออ
หกแปดตรงกับเลขพ่อพ่อห้าสี่
เออแต่อันนี้ล่ะได้กินลาบก้อย
เลขพ่อได้หกสี่ อืม
หกสี่หกแปดนี่แหละ
โอ้ฟันดีคักอยู่ว่าสั่นถึงแล้ว
ถือกันละสันหรือถือค้าคักล่ะพ่อ
นะ
อันลูกก็ว่าสิซื้อนี่ล่ะว่าสิซื้อหกสี่นั่นนี่ล่ะเพราะว่าหกสี่สี่หกเลขกัน
เด้ มันสิเขาสิกัดหนู
ก็จังว่าว่าอยู่นี่ล่ะลูกโตหูจักคือกัน
เนาะ
คันว่ามาไหนมันก็ไปแต่ทางนั้นเบิดนั่นล่ะเดี๋ยวนี้
เนาะจริง เออ เออ
อืมพ่อดีใจหลายเดี๋ยวพ่อจะถือเลขอีกจ้ะถือหลายหลายบาทได้กินแซ่บกิน
เนี่ย
บันเดี๋ยว
อิ่มเนาะพ่อเนาะ
โอ้ได้กินอิ่มเลยกินอิ่มแล้วก้อยก้อยตับหวานเลยล่ะ
อัน อันศูนย์ศูนย์มันหลายตัวละ
จ้ะ
ศูนย์มันหลายแล้วตัดออกแต่ให้มันเหลือสามตัวซะเนาะพอเนาะอืม
เนี่ยเออ อันนี้มันเป็นเงินเดือน
อืมแม่น
อืม
หกร้อยเงินเดือนหกร้อยให้ไปเซ็นเอา
อ่า
เงินเดือนเด้อว่าซั่นเอ้ากูไปทำงานได้ไว้เบิ่งเหิงว่า
อ่าแต่ว่างวดที่แล้วงวดที่แล้วพอเขาก็บอก
วันนี้ ว่าสิ เออ
งวดที่แล้วบ่
เก้าหาเนาะมันเข่าล่าง
หาเก้าก่อน
พอฝันว่าเกาหัวเด้อจ้ะงวดที่แล้วพ่อเฮาฝันว่าเกา
เออนั่นแหละเพราะว่ามันมันเข่าตัวนี้นะพอ
เออ
หัวหนังหัวออกเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
<laughs> ออกกากออกแน่
งวดวันที่สิบห
อ่าอันที่บอกที่แรกบอกสองกับสี่ที่เนาะ
สองกับสี่
จ้ะ
สองกับสี่มันเรามาให้เน้นที่
อันนั้นให้ พอมาบอกแล้วเด้อเอฟ
อื
ซี เด้อถ้าพอ
เพิ่นนี่ล่ะ
ม
เฮาอันเสี่ยงให้แล้ว
เพิ่นว่านี่ล่ะอืม
อืม
ฝันคักแล้วได้ก็ถือคักๆไม่พิมพ์ว่าเลขพอ
อืม
หาสี่กับหกสี่ก็เดียวล่ะอีพ่อ
เฮา
หืมเนี่ย
เดี๋ยวเอาเงินให้พอเฮา
เนี่ยเรื่อง
ก็จะมาหาสี่กับหกสี่ก็เดียวกันนั่นเออ
เงินถิ่มอยู่หนทางนี่นี่ถิ่มอยู่หนทาง
อืม
จังว่านั่น
นี่นี่
หาหาก็หกก็ตัวเดียวกันล่ะจ้ะ
ถิ่มอยู่หนทางเอ้า
เอาเท่าเจ้าก็ลงจักตัวตัวพอเฮาได้เงินถ่ายมันหาซีเอาลงไปโหลดหาเอฟซีผู้เพิ่นมักเนาะเพิ่นบ่มักแล้วก็แล้วเนาะพอเนาะ
นี่ล่ะพ่อ อืมหาสี่ก็ได้
เออแล้วแต่เนาะ
แต่ว่าที่พ่อฝันนี่ล่ะหกสี่นี่ล่ะ
อืม
มันก็ตรงกันนี่แหละ
เลขเงินเนาะห้าสี่เนาะ
แม่นอันนี้เงินพ่อเฮาได้นี่ล่ะ
สองห้าสี่เนาะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อมาให้โชคให้หลาน
เออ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  เออเออ
นั่นล่ะจังว่า
ให้ลูกหลาน
ว่าหมู่บ้านว่าจะเขามาเขามา
ขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับ
เออ
จ้าเดี๋ยวสิได้ไปยามพ่อเฮาอีกนี่จ้ะพ่อ
นี่ล่ะพอเขามาบอกฮอดเฮียน
เออ
เฮามาบอกฮอดเฮือนสาธุให้ออกนี่เด้อพ่อเด้อถ้าผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางพระอุทิศแม่พิมพ์นะยามมีโชคให้เด้อค่ะ
พอพออูพออู ผู้เพิ่นบอกเก้าหางนะ
ค่ะเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะค่ะเนาะเฮาสิได้โชคลาภแล้วพอเฮาฝันแม่นเด้อจ้ะงวดว่าหันเพิ่นให้เก้าห้าเพิ่นฝันว่าเพิ่นเกาหัวหนังหัวเพิ่นออกแม่พิมพ์ก็ละถือคักๆแล้วพ่อว่าซั่นดอกก็เลยตีออกมามีหกห้าเก้าห้างวดนี้พ่อก็ว่าเดี๋ยวพ่อเสี่ยงให้พ่อสิมาบอกอีกนี่มาบอกแล้วเด้อจันเบิ่งเอาเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่ให้เบิ่ง <laughs> ถือกันละคือพ่อเฮาละ
บ่ถือจังได๋เพิ่นมาบอกฮอดเฮียนต่อ
แต่ว่าอันนี้แบ่งเพิ่นเก็บได้เนาะมันมีเลขหาซีถ่ายมันเนาะพระอุทิศเนาะ
ห้าสี่หกสี่
สุขหมานลำด้วยน้ำพอเฮาเด้อพอดวงดีพอนอน
นะคันเพิ่นฝันดีเพิ่นสิเข้ามาหาโลดพ่อเฮา
ทงนอนหน้างวดที่สองหนึ่งเด้อนี่ ปีนี้คันคันเรามาเรามาบ่ต่ำกว่า
บ่สามสี่พู้นแหล้ว
สี่ห้าหกพู้นแหล้วพอเฮานี่
เพิ่นคนนอนทงเนาะ
จ้าเพิ่นมีเส้นดีเด้ออยู่ทงอยู่ทาเจ้าที่อยู่หันเพิ่นจะมักมาบอกพอเฮาค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
รวยๆเด้อรวยๆรวยๆ